งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลตำบลเขาแก้ว ใคร่ขอนำเสนอคลิปวิดีโอเพื่อสรุปผลการดำเนินการโครงการ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา เชิญชมภาพบรรยากาศในการดำเนินการโครงการครับ
จากสถานการณ์ปัจจุบันเป็นที่ทราบดีว่ามีแนวโน้มการเกิดภัยพิบัติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติ หรือภัยที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์มากขึ้น แต่ละครั้งที่เกิดขึ้นมักสร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนพลเมือง รวมทั้งของภาครัฐมากขึ้น ด้วยเหตุผลดังกล่าว มีความจำเป็นที่จะต้องส่งเสริมให้พนักงานเทศบาล อพปร อสม และจิตอาสา ได้มีความรู้ในการป้องกันและระงับอัคคีภัยเบื้องต้น และการปฐมพยาบาล อีกครั้ง ยังร่วมกันป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่อาจเกิดขึ้นต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ให้มีประสิทธิภาพ สามารถลดความสูญเสียที่เกิดขึ้นให้มีมากที่สุด ดังนั้นเพื่อพนักงานเทศบาล อพปร อสม และจิตอาสา มีองค์ความรู้ในการระงับเหตุ จึงได้จัดให้มีการฝึกอบรมโครงการส่งเสริมความรู้ และซักซ้อมแผนด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยขึ้น ในโอกาสนี้ต้องขอขอบคุณคณะวิทยากรจากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเลย สาขาด่านซ้าย โรงพยาบาลเชียงคาน คณะวิทยากรภาคีเครือข่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอำเภอเชียงคาน สุดท้ายนี้ ดิฉันขออวยพรให้การฝึกอบรมดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย และสำเร็จผลตามจุดมุ่งหมายทุกประการ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดการฝึกอบรมโครงการส่งเสริมความรู้ และซักซ้อมแผนด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย การระงับอัคคีภัย และการฝึกซ้อมแผนการอพยพหนีไฟ สำนักงานเทศบาลตำบลเขาแก้ว ณ บัดนี้ขอบคุณค่ะ
สำหรับการฝึกอบรมในช่วงเช้านะครับ ก็จะเป็นหลักสูตรเกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้ป่วยเบื้องต้นนะครับ การเคลื่อนย้ายผู้ป่วย และการทำ ซี พี อาร์ เพื่อช่วยเหลือชีวิตผู้ป่วยเบื้องต้นนะครับ จากทีมวิทยากรโรงพยาบาลเชียงคานนะครับ การฝึกอบรมในช่วงบ่ายนะครับ เป็นการจำลองสถานการณ์นะครับ การอพยพหนีอัคคีภัยนะครับในอาคารนะครับ การดับเพลิงเบื้องต้นนะครับ เชิญชมภาพบรรยากาศครับ
เกิดเพลิงไหม้ที่เทศบาลตำบลเขาแก้วนะคะ ให้เจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะอพยพรวมไอมารวมกันที่ศูนย์รวมพลนะคะ เพื่อแจ้งยอดให้นายกทราบว่าใครขาดมั่งลามั่งแล้วใครอยู่ที่เทศบาลตำบลเขาแก้วมั่ง ดำเนินการได้ค่ะ
ครับในช่วงต่อไปนะช่วงต่อไปนี้นะฮะก็จะเป็นการจุดรวมพลนะ อ่าตอนนี้นะครับอ่าเจ้าหน้าที่เจ้าพนักงานเทศบาลนะได้มายังจุดรวมพลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และทีนี้ผอ.กองต่างก็ทำการเช็คชื่ออยู่นะครับ ต่อไปขั้นตอนนะครับ อ่าก็ หัวหน้ากองนะครับ สั่งจุดรวมพลนะครับ เพื่อรายงานนายกนะครับ
พลเอกมนัส สมจิต รักษาการหัวหน้าสำนักปลัด พนักงานลูกจ้าง รวมกันทั้งหมด สิบแปด คน ไปราชการสองคน ปฏิบัติงานที่อำเภอสองคน คงเหลือ สิบแปด คนครับ
นางชยานีแสงสว่างกองการศึกษา มีทั้งมีทั้งหมดเจ็ดคนติดภารกิจสองตอนนี้มาครบค่ะห้าคน
ครับผมนายเฉลิมวุฒิบุตรดาตำแหน่งผู้ช่วยธุรการครับกองคลังครับ มีห้าคนครบครับ
อนุธิดาสืบสายค่ะตำแหน่งคนงานทั่วไป วันนี้มาทำมาครบห้าคนค่ะ
ตำบลเขาแก้วทุกๆท่าน ตลอดจนทีมวิทยากรจากโรงพยาบาลเชียงคาน ทีมวิทยากรภาคีเครือข่ายงานป้องกันอำเภอเชียงคานทุกนาย และนายทัศนัยสุสานนท์หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเลย สาขาด่านซ้าย ที่ร่วมเป็นทีมวิทยากรในการฝึกอบรมในครั้งนี้ ขอขอบคุณครับ เพื่อเป็นการให้กำลังใจในการผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ของเทศบาลตำบลเขาแก้วอีกหนึ่งช่องทาง ท่านสามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe วิดีโอนี้ได้นะครับ ขอขอบคุณครับ